บ้านจัดสรรในตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีคือจุดแรกที่เจ้าหน้าที่ปปท.ปปป.ปปช.และปปง.เข้าตรวจค้นหลังสืบทราบว่าเป็นบ้านพักของนายพีมพงษ์ หิรัญพฤกษ์นายช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักงานโยธากทม.นางสาวอรนุชเดชดาษหลังมีพฤติกรรมแสดงตนว่ามีอำนาจหน้าที่ในการแก้ไขแบบปรับปรุงถนนเรียกรับเงินกับสนามกอล์ฟชื่อดังแห่งหนึ่งกว่า 9 ล้านบาทเพื่อแลกกับการแก้ไขแบบแนวเขตถนนของโครงการที่กทม.ดำเนินการซึ่งล้ำเกินเข้ามาในพื้นที่สนามกอล์ฟ จากการตรวจค้นพบทรัพย์สินหลายรายการทั้งรถยนต์หรูรถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์พระเครื่องอาวุธปืนตั๋วจำนำทองคำและบ้านพร้อมที่ดินรวมมูลค่ากว่า 42 ล้านบาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ยังตรวจค้นที่ทำงานของนายพีมพงศ์ก่อนพบว่าเอกสารทั้งหมดถูกขนย้ายออกไปจากโต๊ะทำงานตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ยังเข้าค้นเป้าหมายอีก 5 จุดซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการเดียวกันคือบ้านของนางสาวลินดาผู้ทำหน้าที่รับเงินโอนเข้าบัญชีจำนวน 1,500,000 บาทบ้านนายปองพลทำหน้าที่รับเช็ค 5 ล้านบาทบ้านสิรินยาพัฒน์คนใกล้ชิดของนายพีมพงศ์ซึ่งเป็นคนที่ทำหน้าที่รับโอนเงินและจุดสุดท้ายคือคอนโดมิเนียมย่านงามวงวานของนิชาและยังเป็นคนใกล้ชิดที่ทำหน้าที่รับโอนเงินเช่นเดียวกัน ปฏิบัติการนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากผู้เสียหายซึ่งเป็นตัวแทนของสนามกอล์ฟชื่อดังร้องทุกข์ผ่านปปป.ว่านายพีมพงศ์ซึ่งเป็นช่างโยธาชำนาญงานกองจัดกรรมสิทธิ์สำนักโยธากทม.มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดทำแผนที่รายละเอียดเพื่อประกอบการเสนอพรด.กำหนดเขตที่ดินบริเวณที่ดินจะเวียนคืนและพรบ.เวียนคืนอสังหาริมทรัพย์ โดยนายพีมพงศ์ลงพื้นที่ตรวจสอบแนวเขตโครงการทางหลวงท้องถิ่นสายเชื่อมระหว่างถนนเลียบวารีกับถนนสุวินทวงศ์และถนนคุ้มเกล้าออกแบบหรืออนุญาตก่อสร้างหรือแก้ไขแบบโครงการเร่งรัดการเวียนคืนที่ดินโดยในปี 61 มีการแอบอ้างว่าพื้นที่ต้องถูกเวียนคืนที่ดินเพื่อให้แนวตัดเข้าไปจึงเรียกรับเงิน 9 ล้านบาทเพื่อแลกกับการย้ายแนวเขตผู้เสียหายเกิดความสงสัยจึงเข้าไปทวงถามกับสำนักงานโยธากทม.ปรากฏว่านายพิมพงษ์หลอกว่าแนวเขตเวียนคืนที่ดินต้องผ่ากลางสนามกอล์ฟแต่แท้ที่จริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้น
สำนักงานโยธาในส่วนของการ เวนคืนนะครับ ในเรื่องของการจัดการกรรมสิทธิ์นะครับ ก็จะมีการออกไปสำรวจนะครับสำนักงานโยธาเนี่ยจะให้เจ้าที่ออกไปสำรวจในการ สำรวจว่าที่ที่ต้องเวนคืนเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอะไรบ้าง แล้วก็ต้องประเมินราคาตรงนี้ แต่เจ้าหน้าที่คนนี้นะครับ ไปแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้ไป โดยแอบอ้าง ทำแผนที่ปลอมขึ้นมา แล้วก็ไปที่สนามกอล์ฟแล้วก็เหมือนกับไปหลอกว่าถนนที่ต้องสร้างเนี่ยล้ำเข้าไปในพื้นที่ของสนามกอล์ฟเกินความเป็นจริงทำให้เกิดการเรียกรับหรือต่อรองว่าผมเนี่ยสามารถที่จะไปคุยกับทางผู้ใหญ่ของทางโยธาหรือทางกทมเพื่อให้สามารถมาเปลี่ยนแบบตรงนี้ได้ครับ จึงเป็นที่มาที่ไปของคดีนี้ครับ ต่อมาก็มีการเจรจาต่อรองกัน ในการจะขอปรับแบบนะครับ ตรงนี้ผู้ต้องหารายนี้ก็หลอกว่ามีการปรับแบบแล้วทั้งที่จริงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งถ้าจะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงจะต้องเป็นเรื่อง ส่งตรงไปให้ทางผู้ว่ากทมอนุมัตินะครับ จนมีการตกลงจ่ายเงินจ่ายทองนะครับ ต่อเนื่องมานะครับ รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ 9 ล้านบาทนะครับ
การไปตบทรัพย์สนามกอล์ฟชื่อดัง 9 ล้านบาทถือเป็นจ็อบรองของพิมพงศ์จากการตรวจสอบเชิงลึกของตำรวจยังพบว่าขบวนการนี้ยังเข้าไปเรียกรับเงินจากโครงการการประมูลงานของกทม.ที่เกี่ยวข้องกับสภากรุงเทพมหานครโดยจะเรียกรับเงินกับผู้ประกอบการ 1% และขบวนการนี้ก็มีชื่อในวงการคือแก๊งสด 1%
กลุ่มพวกนี้จากแนวทางการสืบสวนเนี่ยเรายังไม่เชื่อว่าในพิมพ์เนี่ย ซึ่งเป็นตัวการเนี่ย กระทำผิดคนเดียว นะครับ เรายังเชื่อว่า มีเบื้องหลังไหม มีผู้ใหญ่หนุนหลังไหม นะครับ ทำไม ในพิมพ์ถึงได้ ใช้ พฤติกรรม ในการที่จะไปเอาข้อมูลต่างๆ ไปหลอกผู้ประกอบการ ให้จ่ายเงิน ไอ้40 กว่าล้านเนี่ยมันเป็นแค่เงินเบื้องต้นที่เกี่ยวกับคดี แต่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับคดีที่เราพบเห็น ธุรกรรมทางการเงินเนี่ย มีเป็นร้อยกว่าล้านนะครับต้องบอกว่า ทรัพย์สินที่เรารวมกันเนี่ยเราเชื่อว่ามีเกินร้อยกว่าล้านนะครับแต่มันยังไม่เข้ามาสู่ คดีหรือทำธุรกรรมอะไรนะครับตรงนี้เราลงไปเฉพาะเบื้องต้นนะครับ
ข้อมูลเชิงลึกจากปปท.ยังพบอีกว่าแก๊งสด 1% แก๊งนี้ยังอำพรางเส้นทางการเงินจากการตบทรัพย์ด้วยการเปิดบริษัทแอบอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเขียนแบบบังหน้าแล้วให้ปองพลเข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาเพื่อให้การจ่ายเงินกลายเป็นการจ้างที่ปรึกษาแทน
คือนิติกรรมอำพรางของเขาคือเขาไปสร้างบริษัทขึ้นมาบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทลอยคือถ้าเป็นทั่วไปที่เรียกว่าบัญชีม้านั่นแหละครับคือบริษัทนี้ก็คือเป็นบัญชีม้าแต่เขาไม่ได้สร้างบริษัทเดียวเขามี 2-3 บริษัทแล้วก็มีคนบุคคลใกล้ชิดอีก 4-5 คน ขึ้นมาก็เอาเงินเนี่ยแหละไปให้คนอื่นๆซะ พอให้คนอื่นๆซะในการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินโดยตรงของเขามันก็จะลำบากมากขึ้น แต่เผอิญ กรณีนี้เราไปได้ข้อมูลเชิงลึกมาจากการสืบสวนของทั้ง4หน่วยงานทั้งบก.ปปป.ทั้งปปช.ทั้งปปง.แล้วก็ปปท.ข้อมูลมาชนกัน ว่ามีเส้นทางทางการเงินขึ้นมาของบริษัทม้าบริษัทหนึ่งกับโอนเข้าไปที่บัญชีของตัวเขาเอง พอเป็นลักษณะเช่นนั้นเราก็ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจึงชัดเจนปรากฏขึ้นมาว่ามีการเปิดบัญชีม้ามีการ ทำนิติกรรมอำพรางไปใช้คนอื่นขึ้นมาเป็นบัญชีม้า
นอกจากนี้ยังพบว่าทั้งอรนุชเพื่อนร่วมขบวนการณัชชาริศริยาพัฒน์ล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงคนสนิทของภีมพงศ์คอยพลองถ่ายทรัพย์สินที่ได้จากการกระทำความผิดส่วนลินดาก็ถูกภีมพงศ์หลอกว่าจะช่วยเหลือเรื่องการเงินโดยอ้างตัวว่าเป็นทนายความเพื่อให้ลินดาเปิดบัญชีธนาคารไว้เป็นบัญชีม้ารับโอนเงิน เช่นเดียวกันกับปองพลผู้ต้องหาก็ถูกภีมพงศ์ที่เหมือนจับเสือมือเปล่าออกอุบายหลอกว่าผู้ประกอบการซึ่งเป็นสนามกอล์ฟจ่ายเงินเพื่อให้ปรับหน้าดินของที่ดินสนามกอล์ฟแต่เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ภีมพงศ์หลอกตบทรัพย์มาผ่านมือปองพลก่อนคืนกลับให้ตัวเองก็เท่านั้น เรื่องนี้ยังร้อนไปถึงชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ระบุว่าเรื่องทุจริตกทมไม่มีละเว้นและได้ประสานงานกับตำรวจปปป.และเจ้าหน้าที่ปปท.ตรวจสอบสืบสวนอยู่อีก6กรณีสงสัยโดยเฉพาะคดีนี้ที่อาจเกี่ยวพันกับสก.ชื่อเล่นนอหนูและบอใบไม้โดยมีเจ๊อ้วนเป็นผู้ร่วมขบวนการเจรจาตบทรัพย์ด้วย ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน